สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ชาวเฟซบุ๊กทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเวลาตี 2แล้ว แอร์เพิ่งถึงห้องนะ <laughs> ไม่ได้ไปเที่ยวนาน <laughs> ก็ สนุกมากเลย สนุกที่สุดเลย เพราะว่าไม่ได้ปลดปล่อยนานแล้วแก <laughs> ก็อยากจะบอกว่าแบบไปถึงร้านใช่ปะแบบ ก็ตอนแรกไปผมสวยพลิ้วไปเชียว เป็นลอนสลวยพอไปถึงร้านก็ต้องเอาผมขึ้น เพราะว่า หัวเหนียวหมดเลยอะ ฝนตก ฝนตกด้วยแล้วก็อีกอย่างคือแบบนั่งติดกับครัวทำอาหาร มันก็ผัดไปผัดมาผัดไปผัดมากลิ่นก็ออกมาแล้วก็เกาะหัวเป็นกลางเลยก็แบบต้องเอาผมขึ้นไป ผูกไว้ก็ไปขอยางมัดแกง <laughs> ไปขอยางมัดแกง ร้านข้างๆมา ก็ได้ยางมัดแกงมา ก็เลยแบบได้ผูกผม ดูดิ ผมคล้ายหมดเลยอะ แบบสู้ไม่ไหวจริงๆ อุ้ย ก็ตอนแรกคิดว่าจะไปเยาวราชวางแผนกับแบงค์ว่าแบบกินเสร็จแล้วก็แบบจะไปเยาวราชใช่ไหม ก็ไม่ได้ไป เพราะว่า <laughs> ไอ้อ้วน เพราะตอนแรกวางแผนกับแบงค์ว่าจะไปเยาวราชก็ไม่ได้ไปเพราะว่า ขี้เกียจขับรถด้วย แต่ประเด็นสำคัญไม่ใช่อยากรถหรอก ไม่มีตังค่าน้ำมัน ปลายเดือนอะอะไรอะไรก็หดหายไป เงินก็น้อยหดหายไปตามกาลเวลา ก็เลยแบบ ไม่ได้ไปเลย พอนึกถึงเนี้ยคิดถึงแม่ก็ว่าทันทีเลยตอนที่เงินหดหายเนี่ย เซ็งเลย นั่งเล่นตังหู นอนกันแล้วใช่ไหมเพื่อนๆหลายคนคงจะนอนกันแล้วแหละ มีแต่แอร์คนนึงยังไม่นอนกับแบงค์อีกคนนึง แต่แอร์คิดว่าเพื่อนแอร์ก็ยังไม่คงจะไม่กลับจากเจริญกรุงที ก็สนุกมากเลยวันนี้ <laughs> ไปละ บ๊ายบาย เดี๋ยวเดือนหน้าแอร์จะต้องไปพัทยา ไปทำสารคดีวิชา PRS 231 ก็ คงจะได้เที่ยว แล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปมาเผื่อนะ แล้วก็ ถ่ายรูปมาเผื่อแล้วก็เที่ยวเผื่อ แล้วก็จะเจอร้านอาหารอร่อยๆอะไรที่พัทยาก็จะมารีวิวให้นะจ๊ะ แล้วก็จะมีร้านส้มตำอยู่ข้างทางอะ อร่อยนี่เป็นความชอบส่วนตัวนะ คนที่ไม่ชอบกินส้มตำคืออาจจะไม่อร่อยก็ได้ แต่คือแอร์ชอบส้มตำไงก็แบบอร่อย <laughs> โอเค ไปละฝันดี